หมอเขียวค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อเพชรรัตน์ลานคำรัตน์นะคะ อายุ 51 ปี ประจำอยู่ที่เลไลอโศกค่ะ วันนี้มาขอสอบจบอริยปัญญาตรี7 ปีค่ะ รุ่นปี 59 ค่ะ ตื่นเต้นนะคะ ไม่ค่อยได้จับไมค์จับแต่เมาส์ <laughs> ช่วยแม่ไก่ ทำสื่อที่บ้านที่เลไลอโศกก็ ช่วยทำคำคม ลงสื่อพวท.ค่ะ แต่ว่าที่หลักๆก็คือดูแลพ่อค่ะ ดูแลพ่ออยู่ที่เลไลอโศกแล้วก็ช่วยบุกกลุ่มที่เลไลด้วย ละจากงานของสื่อพวท.อยู่ประมาณ 4-5 เดือน เพราะว่าพ่อป่วยหนักนะคะ ก็เลยไม่ได้ช่วยอาจจะหายไปไม่ได้ลงสื่อคำคมค่ะ ก็ได้รับประโยชน์มากตั้งแต่มาพบอาจารย์ก็ รู้สึกว่า ประทับใจหลายเรื่องค่ะ แต่จะย่นย่อโดยประมาณนะคะ ครั้งแรกที่ได้เลยก็คือ คำที่ว่าละเหตุทุกข์ได้เป็นสุขในที่ทั้งปวงละทุกข์ทั้งปวงได้เป็นความสุข นี่คือแบบประทับใจแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากและใช้ในทุก โอกาสทุกวันที่ได้กระทบภาษาแล้วก็ เมื่อเกิดความไม่สบาย ก็คือคำว่าเป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตน เป็นคำที่ประทับใจและไม่เคยได้ยินจากที่ไหน จนคิดว่าถ้าไม่มีอาจารย์มาเกิดเนี่ยก็คือคำนี้จะไม่ได้ยินประมาณนี้ค่ะ ครั้งที่เกิด มีปัญหาหรือมีความทุกข์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้คำนี้ให้ตัวเองปรับมาอยู่ในโหมดที่สบายให้ได้ ถ้าไม่สบายก็จับประเด็นว่าไม่ละผิดทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหลายอย่าง ได้ใช้บ่อยมากแล้วก็ล่าสุดเนี่ยพ่อป่วย คือตลอดมาได้ใช้ศาสตร์ของอาจารย์มาตลอดแม้กระทั่งส่วนตัวก็คือเป็นไทรอยด์เป็นพิษมาก่อน ก็หายก่อนมาพบอาจารย์ แต่ว่าไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยถ้าเกิดเราพักผ่อนไม่พอมันก็จะเหมือนมันจะขึ้นมาอีกได้เรื่อยๆค่ะ เรื่องลมหายใจจะสั้นลงแล้วก็ส่วนตัวแล้ว ถลนตาจะถลนถ้ายกหนักหรือพักไม่พออะไรเงี้ยค่ะ ก็ใช้ส่วนนี้ค่ะ ศาสตร์ของอาจารย์ปรับมาเรื่อยๆกับทุกคนในบ้านแล้วก็กับญาติหรือแม้ไม่ใช่ญาติก็ได้แบ่งปันในเรื่องของ ผงถ่านดินสอพองน้ำมันเขียวที่เราคิดว่าจะซื้อไปขายค่ะ คิดว่าซื้อไปขายในชุมชนแต่ไม่ได้ขายสักทีค่ะ ก็จะแบบว่าอันนี้ก็ญาติแม้ไม่ใช่ญาติทางสายเลือดแต่ว่า มันเป็นเหมือนจิตวิญญาณที่เราได้รับมาจากครอบครัวด้วยแล้วก็รับมาจากอาจารย์ด้วยและพี่น้องด้วยก็คือ มันก็ขายไม่ลง <laughs> ก็คือแบ่งปัน มันจะได้จิตอีกแบบหนึ่งที่ มันมากกว่าการขายหรือเป็นรายได้ที่เข้ามาค่ะแม้เราจะมีน้อยอยู่แล้วแต่ มันเป็นเรื่องที่ อัศจรรย์ที่เราไม่ได้ยึดตรงว่าเงินเป็นหลักนะคะ แล้วก็ล่าสุดดูแลพ่อย่นย่อถึงการดูแลพ่อล่าสุดคือพ่อ ล้มแต่ไม่ได้มีความเจ็บปวดใดๆก็ไม่ได้พาพ่อไปหาหมอ พ่อล้ม เทศกาลเจเมื่อปีที่ผ่านมาแล้วก็ประคบดูแลพ่อเท่าที่เราทำได้ตามศาสตร์ของอาจารย์นะคะ ก็ปรับสมดุลมาเรื่อยๆแล้วทีนี้ วันพ่อเกิดอาการชักแล้วก็เรียกรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลมารับ เขาก็ นำส่งโรงพยาบาล พอสแกนเอ็กซเรย์พบว่าพ่อเลือดออกอย่างมากอะค่ะ ทีนี้หมอก็บอกว่าจะต้องผ่าตัดด่วน ทีนี้ลูกก็ลงความเห็นว่าคือลูกพี่ทุกคนเชื่อในน้องคนเล็ก ก็คือว่า ลองเพชรรัตน์เป็นคนดู ให้เพชรรัตน์ตัดสิน ได้เลยว่าจะผ่า ก็เลยสรุปว่าเสียงส่วนใหญ่ไม่ผ่าเราก็เหมือนอปริหารธรรมเล็กๆที่บ้านนะคะเสียงส่วนใหญ่ไม่ผ่าแล้ว ที่เราว่าไม่ผ่า แล้วหมอก็จะแบบว่าหมอบอกว่า ไม่ผ่าไม่ได้เลยไม่มีทางรอดเลยต้องส่งด่วนไปที่อุดรบ้านอยู่ที่จังหวัดเลยเลไลอโศกนะคะ ก็เลยบอกหมอบอกมั่นใจแค่ไหนมั่นใจค่ะเพราะว่าทุกคนบอกว่า ให้ลงความเห็นที่คนป่วยก่อนที่ท่านจะ เป็นแบบนี้ค่ะท่านจะบอกว่าไม่รักษาไม่ไปโรงพยาบาลให้ทำแบบเพชร ท่านก็บอกแบบนี้ค่ะก็ยืนยันคือจริงๆมันก็หวั่นไหวอยู่นะคะเวลาที่เกิดปัญหาในชีวิตแบบนั้นน่ะแล้วชีวิตคนที่เรารักเงี้ยค่ะ เขาก็ถามย้ำถามย้ำจนเราแบบหวั่นไหวขึ้นมาในใจ ก็ใช้คำสอนของอาจารย์ก็พิจารณา ความกลัว ก็ตัวนี้ก็ทำให้พ่อไม่ได้ผ่าแล้วในที่สุดหมอบอกว่าถ้างั้นไม่สอดอะไรสักอย่างให้คุณกลับบ้านไปเลยแล้วดูแลด้วยตัวเองแต่จะบอกว่ากลับไปบ้าน แล้วพ่อจะ เสียชีวิตเลยทีนี้เราก็ปรับสมดุล ตามที่เราพอจะทำได้ค่ะความรู้น้อยๆที่พอจะทำได้ พ่ออยู่ได้3 เดือนแล้วก็พ่อไม่ได้มีความเจ็บปวดที่ว่าเลือดออกในสมองไม่ได้มีความทุรนทุรายจนวันสุดท้ายที่พ่อจะเสียก็คือพ่อยังดื่มน้ำได้เราใช้สลิงสอดเข้าไปที่กระพุ้งแก้มแล้วก็ ไม่ได้มีความ ทุรนทุรายใดๆค่ะแล้วก็ ปรับสมดุลร้อนเย็นจนหมอบอกว่าหมอมาพบสุดท้ายแล้วบอกว่าจะไตวายจะปอดบวมจะน้ำท่วมปอดทุกอย่างไม่มีค่ะพ่อจากไปอย่างสงบ ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์สูงสุดเลยค่ะแล้วก็พี่น้องหมู่กลุ่มด้วยความเคารพค่ะ
ท่านจะถามอะไรไหมหรือใครเป็นแม่ไก่มีความเห็นอะไรไหมเพราะพี่น้องอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นกับพวกเราเท่าไหร่ ไหนใครเป็นแม่ไก่เอ่ย ท่านใดเป็นแม่ไก่ ของอา ของอากับประการ อ้าวแม่ไก่ให้ความเห็นอะไรสักหน่อยสิ ได้พูดคุยอะไรกับ ลูกไก่บ้าง เป็นไงบ้าง ให้แม่ไก่ให้ความเห็นกับพี่น้องหน่อยนะ ไม่มีตรงนั้นนะมีไม้อยู่นะ ให้ความเห็นสัก3 นาที <laughs> ขอบคุณกันแค่ไหนอย่างไรอะไรเนี่ยสื่อสารกันแค่ไหนอย่างไร
ค่ะ คบคุ้นกันแต่ตั้งแต่อยู่สวนหนึ่งนะคะเขามาช่วยงานเราเยอะเลยเขาก็รู้จักคนเยอะเขาอยู่สกลนะคะมาก่อน แล้วเขาก็ย้ายมาอยู่เลไลค่ะ พ่อเขาเป็นญาติธรรมค่ะ แล้วก็ไปช่วยงานเราเขาเอาอันอะไรนะไปติด ตัดต่อ <laughs> ทำที่บ้านค่ะอาจารย์ทำเบื้องหลังมานานแล้วค่ะ แล้ว ก็ได้ไปอยู่เลไลก็เลยห่างกันค่ะเขาก็ส่ง อะไรนะ ตอนเราอยากให้เขาเป็นจิตอาสาเนี่ยเขาไม่ยอมค่ะเขาหนีไปค่ะ <laughs> ทีนี้เขาก็อยากเป็นเองตอนออนไลน์ค่ะ แล้วพี่สาวก็มาด้วยชื่อต้อยอะไรนะชื่อไปขอชื่ออาจารย์ด้วย เอาคนละตัวที่ <laughs>
วสาลานคำรัตน์ค่ะ
ภาษาเป็นแพทย์แผนไทยวิถีธรรมค้ำจุนโลก
ตอนนี้เรียนแพทย์แผนไทยอยู่
รุ่นนั้นเขาเรียนออนไลน์ค่ะเขาเลยตามกันก็เลยมาเป็น จิตอาสาทั้งคู่ค่ะประการเป็นแม่ไก่ทั้งสองคนค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
อ้าวท่านใดเห็นควรผ่านยกมือ อ้าวผ่าน สาธุ อ้าวเชิญ